มาทำโบแบบกินได้จากน้ำตาลฟองดองกันครับ วันนี้ลูกค้าก็ให้โจทย์มาเป็นเค้กแบบนี้นะครับ แต่งด้วยโบสีแดง ต้นแบบมามันเป็นโบแบบกินไม่ได้นะครับ ผมก็อยากให้มันปลอดภัยขึ้นแล้วก็ให้สามารถทานได้ด้วยนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นแบบฟองดองสีแดงนะครับ อย่างนี้นะครับ รีดเป็นแผ่นบางๆ เอาแค่บางพอจับได้นะครับ เสร็จแล้วตัดเป็นแถบเล็กๆนะครับ หลายๆเส้นนะครับ ตัดเตรียมไว้ แล้วตัดมาขนาดตามที่เราต้องการนะครับ แล้วพับทบเข้าหากัน ซ้ายเข้ากลาง ขวาเข้ากลางนะครับ ถ้าฟองดองมันมีความเหนอะเหนอะอยู่ก็อาจจะไม่ต้องใช้กาวก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากให้มันแน่นขึ้นก็ทากาวบางๆนะครับ เสร็จแล้วเส้นเล็กๆที่ผมตัดนี้ก็จะทำเป็นเส้นคาดตรงกลางโบนะครับ กาวที่ที่ใช้ก็เป็นกาวแบบทานได้นะครับ เป็นน้ำผสม ซี เอ็ม ซี นะครับ แต่กาวเพียงเล็กน้อยนะครับ งานเราจะได้ไม่เลอะเปื้อนเปื้อนนะครับ เอาแค่พอติด อ่ะ ตัวโบเสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ หางโบนะครับ ใช้เป็นเส้นเดียวแล้วก็พับพับแบบนี้นะครับ แล้วก็ซ้อนเข้าไปด้านหลังแปะกาวบางๆก็ได้นะครับ เสร็จแล้วจับให้มันดูแบบโป่งๆนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วไปพักให้แห้ง ระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมเค้กนะครับ ข้อนี้เป็นเค้กรูปหัวใจ ลูกค้าเลือกรูปมาเป็นรูปขาวดำแบบนี้นะครับ ตกแต่งด้วยครีมสีขาวเป็นหลักนะครับ ผมก็อยากให้มันมีลวดลายหน่อยก็บีบเป็นลายต่างๆนะครับ เป็นสไตล์วินเทจนะครับ เป็นริ้วๆเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โบที่เราพักเอาไว้เรียบร้อยสีแดงก็สามารถแปะติดเข้าไปนะครับ สัมผัสอาหารได้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปลองทำกันดูแทนการใช้โบผ้านะครับ